ดานเกยชัยอาศัยจนชินผู้คน ทั่วถิ่นรู้ทั่ว เหตุการณ์ที่ก่อใครก็ต้องกลัว ฉีกกินเราทั่วพอไทย
ฉันเคยงุนงานแอบคานไปงาบหัวควายนกพาเอามาเคี้ยว
อยาก หิวแล้ว
แม้แต่ผู้คน ไม่พ้นเคี้ยวเสร็จไอ้แค่ตัวเขียวตะไคร่ หากหนีขึ้นบกจะตามถลกกระบาล ยังตามไปคานนอนคำ
ไอ้เคมีลิ้นปะวะ
หากใครคิดหนี
ไม่มี
ฉันหนีลงน้ำก็ถูกขย้ำง่ายใหญ่
ฉันกินพังเพื่อ จนเหลือไม่พอ หลบอยู่ มึงมรเพชร
ไอ้เคไอ้เค
ผู้คนมาให้บายทิ้งคายเบ็ด ฉันคือต้นเหตุบอกให้
เหยื่อที่กำหนดเอ๊ะสดสดเน่าเน่าไม่กินไม่หนักของเราเท่านั้น ก้อนหินก็
อย่าขู่เยอะพี่ดา
กลืนลงพร้อมกันอิ่มแล้วกบดานใช้ได้ธรรมชาติที่เลนเอ๊ะมันเป็นอะไร
เดี๋ยวกินก่อนเลยหิว
นี่พวกเรา จึงไม่มีลิ้น
เอาเราไม่มีลิ้นกันเนี่ยไม่มี
เหยื่อที่จัดการ
กูหลงแรกตั้งนาน
อาหารที่กินรู้รสติดลิ้น เมื่อไหร่ ยามหิวก้อนดิน ก็กินได้
ไปหาอะไรกินพวกเรา
ไม่เลือกว่าประ
ได้เลยพี่ดาบ
เภ ทใด
ออกไปหา สัตว์ในน้ำกินมันอาหารดีกว่า
พี่ดาครับ ไอ้เคไม่มีลิ้นพี่ไม่ต้องแลก
ขอบคุณนะครับ ไอ้เคพันใหม่เว้ย
อารมณ์ฮึกเหิมเริ่มหิวท้องใส มันจิ๋วกว่าเก่า ไม่มีเหยื่อลัดล้อในกระเพาะเรา ความหิว กระเต่าลำไส้
เมื่อหิวต้องหา มวลอาหาร
ไปสิ
วายออกจากยานที่อยู่ ปูปลาผ่านปล่อยกุ้งหอยปู ไม่อยากจะขู่ข้างใคร
มนุษย์เด็กก็ได้มนุษย์ผู้ใหญ่ก็ดี ลองชิมอ่าดูทีอิ่มท้อง
น่ากลัวซะด้วย
อ่า
ไอ้นี่มันกินจริงนะแม่
เด็กล้อกุ้งฟูใหญ่เลย มนุษย์เด็กก็ได้ มนุษย์ผู้ใหญ่ก็ดีลองชิมดู สักที อิ่มท้องนานแล้วไม่ได้ชิมและไม่ได้ริมได้รองจะหามนุษย์และมาสนองกันที่ไหน ฟ้าทาง ดังโพโฉงช้างหิวแล้วพลายด่างเกยชัย
ไม่หาของนี่เธอไม่ได้
มากันหากัน
ก็ปีมาหาป้าแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้พูดอะไรนะ
ว่าเจ้าสาวเนี่ยหน้าตาเป็นเช่นไร นิสัยใจคอยังไม่เคยทำความรู้จักกันเลย วันนี้ที่มาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ ก็จะทูลขอเสด็จพ่อเดินทางไปที่เมืองทัศนี ไปดูตัวพระคู่มั่นนิชานันท์นะพะยะค่ะ
กระบาล จตุรพิษ ที่คำพร ถวายบวรพระเพลิด ศักดิ์ศรีกระจ่าง ดังประเสริฐ อารามรำเริดสดใส สมรสสมรัก ตามสิริคงจะเรื่องสี วิไร ไป